สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมารีวิวบ้านคิตตี้ในเกมซากุระนะคะทุกคนนี่เลยจะเป็นบ้านคิตตี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย มันจะอยู่ข้างๆบ้านผู้หญิงเลยนะคะ เปิดมาก็จะมีป้ายมีอะไรต่างๆ แล้วก็บันไดขึ้นแบบนี้ พอเราขึ้นมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มีระเบียงมีอะไรต่างๆแบบนี้เลยค่ะ สีคือน่ารักมาก เข้าไปนี่คือแบบน่ารักสุดๆเลยนะ มีเตียงคิตตี้สีม่วง คิตตี้น้ำเงิน คิตตี้แดง คิตตี้เหลือง ก็คือคิตตี้แต่ละตัวก็จะมี character ของเขาแบบคิตตี้เท่ๆ คิตตี้น่ารักอะไรอย่างนี้ มีโต๊ะด้วย คือโต๊ะนี่คือแบบน่ารักสุดๆแล้วนะ คือแบบน่ารักจริงๆอะ่ะ แล้วก็มีทีวี มีแบบพวกที่ห้อยอะไรต่างๆนะคะทุกคน ถ้าทีวีกับโคมไฟเป็นรูปคิตตี้นี่คือครบเซตมากเลยนะ แล้วก็ตรงผนังก็จะมี tag art รูปคิตตี้ต่างๆด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะคิตตี้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผ้าม่านที่มันติดไว้เฉยนะคะทุกคน มันไม่สามารถเปิดได้หรือปิดได้นะ ก็คืออยู่แบบนี้เลย ตรงนี้ก็เป็น tag art รูปคิตตี้นะคะทุกคน ถ้าใครที่อยากจะทำ tag art แบบนี้หรืออยากจะทำเป็นลายคิตตี้เนี่ย สามารถมาดูในช่องเราได้เลยนะ เราเคยสอนทำ tag art ไปแล้วนะคะทุกคน สามารถทำได้ทุกรูปเลยนะคะ ส่วนวิวระเบียงเนี่ยก็จะเป็นวิวสูงๆแบบนี้เลยนะ คือแบบมันเห็นได้ทั้งรถทั้งคนทั้งแบบต้นไม้วิวต่างๆอะ่ะ คือสวยมาก มันเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะ ส่วน ไอ ดี ก็จะเป็น ไอ ดี นี้เลยค่ะ ถ้าใครอยากจะได้ ไอ ดี เนี่ยก็แคปไว้ได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้รีวิว ไอ ดี อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ